สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับได้มีประกาศยกเลิกสัญญากับมิสเตอร์อากิระ นิชิโนะหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่นของฟุตบอลชายทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการ หลังจากที่เขานั้นนะครับไม่สามารถพาทีมชาติไทยชุดใหญ่ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายของโซนเอเชียได้นะครับซึ่งผลงานของทีมชาติไทยของเรานะครับก็จบด้วยอันดับที่ สี่ ของกลุ่ม จี มีอยู่ เก้า คะแนนครับจากการลงแข่งขันทั้งสิ้น แปด นัดด้วยกัน และจากผลงานของทีมชาติไทยครับที่ไม่เป็นไปตามเป้าหมายของทางสมาคม เบื้องต้นเขาก็เลยได้มีการยุติสัญญาในการปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยนะครับของมิสเตอร์อากิระ นิชิโนะเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเตรียมทีมชาติไทยเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันนะครับไม่ว่าจะเป็นรายการ เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม รอบคัดเลือกครับและการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน สองพันยี่สิบเอ็ด และฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกรอบที่ สาม นั้น ทางด้านฝ่ายเทคนิคของทีมชาตินะครับก็ได้เตรียมดำเนินการเรื่องของรายชื่อนักกีฬานะครับรวมถึงการกำหนดช่วงเวลาและสถานที่ในการเก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อที่จะประสานงานกับสโมสรต้นสังกัดของนักเตะต่อไปครับส่วนเรื่องของการพิจารณาผู้ที่จะเข้ามาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนต่อไปนั้นนะครับทางสมาคมกีฬานั้นก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับในอนาคตอันใกล้เพื่อให้ทีมชาติไทยนั้นมีเวลาในการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่การแข่งขันต่อไปครับและนี่ก็คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดครับที่เราได้นำมาฝากเพื่อนๆกันนะครับถ้าหากเพื่อนๆดูแล้วชอบใจครับปุ่มไลค์ปุ่มติดตามปุ่มกระดิ่งอยู่ใกล้ๆยังไงอย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ